อ่ะทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ เราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามในเหลี่ยมนอกรายการนะครับจีบเตะหน้างานนะครับ ป๋าเตี้ยพระรามสาม ป๋าพงคู่สร้างอลูมิเนียมและก็ป๋าวาดเอกมัยนะครับ ฝั่งหันหลังมาเป็นดาบตะนะครับแล้วก็พี่กำพล แล้วผู้กองชิดนะครับ เป็นเหลี่ยม สูงวัยนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งสิบเอ็ดท่านนะครับ เป็น เป็นเหลี่ยมแลกข้ามผู้กองชิดแลกข้ามกับป๋าพงค่ายคู่สร้างอลูมิเนียมนะครับ ฝั่งนู้นอายุรวมกันสามคนประมาณร้อยห้าสิบห้า ฝั่งนี้สามคนอายุรวมกันประมาณร้อยสี่สิบ ห้านะครับฝั่งเนี้ย ทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ
เสิร์ฟดีนะเมื่อกี้ไม่เอาหรอก
เป็นเหลี่ยมสามสามนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ดาบตะเสือไป ป่าวาดเปิดเสีย เอาแล้วขึ้นนำไปสองต่อศูนย์แล้วนะครับตอนนี้ ป๋าเตี้ยป๋าพงถือว่าเป็นเจ้าสนามนะครับฝั่งนี้เป็นดาบต้าจากบางฉลงนะครับกับพี่กำพลและผู้กองชิดนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาป๋าพงซันแบ็กมาโดนเกี่ยวเอาแล้วดาบต้ายกเข้าไปผู้กองปาดไปเอาโดนป๋าเตี้ยเรียบร้อย โอ้โห สามต่อศูนย์แล้วนะครับ ป่าวาดเอาป่าวาดเปิดแตกโอ้โห ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับดาบตะ สี่ต่อศูนย์แล้วนะครับ เอาเสิร์ฟป๋าเตี้ยเปิดหนึ่ง ยกเข้ามาเอายกล้นพี่กำพลเปิดดาบต้ายกผู้กองปาดไปเรียบร้อย
โอ้ย แต่ก็
ห้าต่อศูนย์แล้วนะครับเอาเสิร์ฟไป
ออก ออกออก ออกเยอะ ไล่ทันไหมวะ
ศูนย์ต่อห้านะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกผู้กองเขียวไปเรียบร้อย ทักทายทั้งยี่สิบสามท่านนะครับเป็นคู่นอกรายการนะครับจีบเหลี่ยมเตะหน้างานนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านนะครับป๋าเตี้ยป๋าวาดแล้วก็ป๋าพง
แต่เบาๆเขาจับ
เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอายกป๋าพงม่วงมาโดนเกี่ยวเอายกเขียวไป เรียบร้อย หกต่อศูนย์นะครับโอ้โห เจ็ดศูนย์โอ้โหคนละเรื่องเลยครับ ดาบต้าเสิร์ฟ เสิร์ฟดีนะ อ่านะครับทักทายยี่สิบแปดท่านนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ เจ็ดต่อศูนย์นะครับเอาดาบตะเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอายกป๋าพงสั้นแบ็กไปโดนเกี่ยวเอายกผู้กองปาดมาเรียบร้อย ทักทายคุณอาเหิมนะครับแล้วก็คุณสราวุธนะครับ เอฟ ซี ดาบตะด้วยนะครับโอ้ เอฟ ซี ดาบตะมาแล้ว เหลี่ยมไหนครับเป็นเหลี่ยมแลกข้ามระหว่างป๋าพงค่ายคู่สร้างนะครับแลกข้ามกับผู้กองชิดนะครับ ป๋าพงสั้นแบ็กไปโดนเกี่ยวเอาแล้วดาบตะยกเข้ามาผู้กองปาดมา ป๋าวาดเปิดหัวยกเข้าไปสั้นแบ็กไหมเรียบร้อย แต้มฝั่งนี้ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ แต้มตามอยู่ศูนย์ต่อเจ็ด ศูนย์ต่อแปดนะครับ ดาบตาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาผู้กองปักให้เรียบเอา ยก ยอดเอาผู้กอง โอ้โหผู้กองโดดหลอก นางสมปอน เอาแปดต่อศูนย์นะครับเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เอาเปิด เอายก กองเขียวมาเรียบร้อย
เจอหัวล้อดิ
ขอเจอดาบต้านหน่อยครับนาง สมปอนอีอีว่างงานนะครับ ศูนย์ต่อแปดนะครับ เอาปาดมาโอ้โหปาดออกแล้วครับโอ้โห ทักทายเจ้าปอนนะครับ เดี๋ยวฝั่งดาบตะอยากอยู่กับยืนยืนคู่กับใครมั่งนะครับเจ้าปอน ปอน เจนางปอนแล้วก็ดาบตะแล้วฝั่งดาบตะมีใครมั่งเอ่ย
เจ็ดลอง
ทักทายทั้งสี่สิบท่านนะครับ
เจ็ดลองเจ็ดดิ
สองต่อแปดเอาเสือไปเอาเปิดหลังเท้าเอายกขึ้นมา ปาดมาโดนเคียวเอาแล้วป๋าเตี้ยยกเข้าไปป๋าพงซันแบ็กเรียบร้อยเอาแล้วมาแล้วอีกหนึ่งแต้ม
ต่อไปก็จะเป็นนะครับ
สามต่อแปดนะครับเอายกเข้ามาเขียวมาโอ้โห
ส่วนตัวคุณหลักก็พี่ป้าบางทีพี่คนหลัง ก็เข้าทีม
เอาเสิร์ฟมาป๋าเตี้ยเปิดหัว ป๋าวาดยกขึ้นไปป๋าพงซันแบ็กเรียบร้อย
เป็นคู่เปิดสนามนะครับส่วนคู่ในรายการทั้งหมดแปดคู่นะกำลังเดินทางนะ คู่เอกก็ น้องเปีย น้องลี่น้องพี่อ้วนนะเจอกับเอยอดจันเกาจากที่ พร้อมสามแปด
สามต่อแปดนะครับเอาเสือไปกำพลเปิดหนึ่งดาบตะยกขึ้นมาเอายกล้นมาโอ้โห ทักทายคุณกำพลมุ่งดีนะครับแชร์ให้แล้วขอบคุณมากครับ เอาเปิด เอายกเข้าไปป๋าพงปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โหมาทีละแต้มละแต้มนะครับตอนนี้ ครับ
แต้มแรกป๋าพงไม่ได้สั่งลูก
เขาจะมามากันนี่แหละ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาผู้กองปาดมาเอาโดนเกี่ยววิ่ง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 เอายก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 มงไปก่อนเอา โอเคนะครับ ยกล้นลูกสองนะครับโอ้โห มาแล้วหนึ่งแต้ม
แค่ร้อยเดียวเองห้าไปร้อยนึง ตีไม่สู้
สี่ต่อแปด
สี่ต่อแปดเอาเสือไปดาบตาเปิด เอายกเอาผู้กองเขียวมาโดนเกี่ยวเอาแล้วเอาแล้วว่าไงปักโอ้โห แต้มไหลมาแล้วครับมาอยู่ฝั่งนี้แต้มมาเป็นห้าแปดแล้วนะครับห่างกันสามแต้ม
ต่ออยู่ที่พี่ตะกัมพูนะฮะ
เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอาผู้กองปาดมาโดนเกี่ยวปาเตี้ยอุ้ย
แกยกซ้ายยกขวาได้เลยสำหรับยี่ห้อของพิตากัมพูนะ
ทักทายทั้งห้าสิบสองท่านนะครับ เราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับอยู่ที่สนามพุทธบูชาของอาจารย์กุดนะครับ
สักครู่นะ
ไปป่าบ้านไป
ก็คู่นี้เรียกว่ามาคนละช็อตนะ นำห่าง
ป่านแห้งคนนี้ยังเกี่ยวอยู่เลย
ถึงแปดต่อศูนย์นะตอนนี้เสิร์ฟได้นะ
คนใหญ่เตี้ยไม่ยอมเกี่ยวลูกเลย
มีคนละอย่างนะสำหรับคู่นี้ นักกีฬาก็พยายามจะไม่เข้าใจนะ แปดต่อห้า
แปดต่อห้านะครับ เอายกขึ้นไปป๋าพงปักเขาให้โดนเขาดาบตะดาบตะยกขึ้นมาเอาผู้กองเขียวมาโดนป๋าเตี้ยเกี่ยว ยกเข้าไปใหม่ป๋าพงปักเรียบร้อยไหมยังอยู่เอาเอายกเข้าป่าเข้าดงเอาแล้วโอ้โห
ปาเตี้ยพลังสาม
ถือว่านอกรอบนอกรายการนะครับคู่นี้ออเดิร์ฟก่อนนะครับ ห้าต่อแปดนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอาผู้กองปาดมาป๋าวาดเปิดแตก
พร้อมครับแปดต่อห้า
แปดต่อห้านะครับ เอาเปิดขึ้น ป๋าวาดยกขึ้นไปป๋าพงปากเขาให้โดนเกี่ยวเอาวิ่งวิ่งวิ่งยกยกยกเข้าป่าเขาดงไปแล้ว
ยังไม่ลงทีลูกนะ
เอาครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับลงเตะเองนะครับ เอาดาบตายกขึ้นมาผู้กองปาดมาโดนโอ้โหป๋าเตี้ยลูด
ความคิดอาวุธหลักของแกก็ ลูกปาดโน้
เดี๋ยวผมจะเจ็บเยอะดิพอแล้ว
วันนี้ชิง หกพัน บาทนะครับอ๋อ
แปด
ต่อห้า
ต่อห้านะครับ เปิดป๋าวาดยกขึ้นไปป๋าพงปากเขาให้เอา
อ่ะลองไปร้อยหนึ่งพี่ลองร้อยหนึ่ง ลองไปร้อยหนึ่ง เดี๋ยวผู้กองปากยังไงแล้ว
ห้าต่อแปดนะครับเอาเปิดหนึ่งเอาดาบตะยกเข้ามาผู้กองแปรกลับมาป่าวาดเปิดป่าวาดยกป่าพงปักเข้าให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย เอาแล้วมาแล้วครับปักเข้าให้ว่างั้นเอาครับ คุณดิดนะครับบอกว่าปักเข้าให้นะครับโอ้โห แต้มจากตามมาศูนย์ต่อแปดนะครับตอนนี้ไล่มาเป็นหกต่อแปดนะครับห่างกันสองแต้ม
ไปได้นะ หกต่อแปด
หกต่อแปดเอาเสือไปดาบตาเปิด ยกขึ้นมาเอาผู้กองปาดมาโอ้โห ป๋าเตี้ยขาสั้นนะครับเข้าไม่ถึง
ถือว่า
ป๋าถ่ายทุกคู่ไหมถ่ายจนถึงประมาณห้าทุ่มแล้ว คิดว่าถ่ายจนจนจบนะครับมีคู่ในรายการอยู่แปดคู่นะครับ แปดคู่เราจะถ่ายทั้งหมดทุกคู่นะครับ เราไม่เกี่ยงว่าใครจะเตะกับใครนะครับเรานำเสนอเป็นเกมกีฬาเท่านั้นนะครับขอบคุณมากนะครับ ถ้าป๋ายังอยู่วันนี้ถ่ายให้ทุกคู่นะครับถ่ายจนเลิกประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน
คู่กรณีนะ
อยู่ที่ว่านักกีฬาเตะหมดตอนไหนนะครับคู่ในรายการมีอยู่แปดคู่นะครับ
เด็ดขาดนะ
จะถ่ายให้หมดรวมคู่นี้ด้วยเป็นเก้าคู่นะครับอย่างน้อยก็คือ เก้าคู่ได้ดูแน่นอน
ต่อแปด
เอาเสือไปเปิดหนึ่งเอายก ปาดมาโอ้โหป๋าเตี้ยขาสั้นนะครับ
วางไว้สองทีเลย
โอ้ยว่าจะต่อขาให้ป๋าเตี้ยต่อไม่ได้นะครับตอนนี้ เอาละครับทักทายคุณนันนันเอาแล้วเอาแล้วปักเขาให้ขอบคุณมากครับโอ้โห
พร้อม
ป๋าเตี้ยเข้าซ้ายไป
แปดต่อหกเอาสืบมาป๋าวาดเปิดป๋าวาดยกเข้าไปป๋าพลป๋าพงเป้ามงไปเอาโดนแง่ง เรียบร้อยโอ้โห ยกไม่เข้าท้ายหัวมงไปนะครับป๋าพงค่ายคู่สร้างอลูมิเนียม นี่แหละครับผู้สนับสนุนการไลฟ์สดคือป๋าพงเดชนาคู่สร้าง จำหน่ายสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิดนะครับ เอาปาดมาโดนเกี่ยวเอาแล้วยกเข้าไปป๋าพงว่าไงปากเข้าให้โดนป๋าพงเกี่ยวเอายกเอาล้นล้นเอาป๋าวาดยกเข้าไปใหม่ป๋าพงปาดไปโดนเกี่ยวเอายกเอาเอาวิ่งวิ่งวิ่งเรียบร้อยโอ้โห
อาวุโสดาวาแดง
เอาแล้วครับแต้มศูนย์ต่อแปดตอนนี้ไล่มาเจ็ดต่อแปดแล้วนะครับ
สนามผู้แลได้เบียดแล้วนะ
โอ้โหเป็นเจ็ดต่อแปดแล้วนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตะกร้อกลมๆสิบสองลูเกมสิบสอง เกมสิบสามนะครับไม่ใช่สิบสองเกมสิบสามไม่มีดิวนะครับ เอาปาดมาโดนโอ้โหป๋าเตี้ยเข่าเข่าสั้นเกินนะครับ
เหนียวนะ
ทักทายคุณสมัยนะครับที่อยู่มาเลยนะครับ
เหมอเหรอ เหมอเหรอ ฮะ เขาเหมอ อ่าเหมอเขาเหมอฝั่งนู้น สามสองลอง
แพร่กษาชัดเจนนะครับคุณ คุณจับนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ
เอาไว้ก่อนพี่เอาไว้งั้นแหละ
เราอยู่กันยาวๆแล้วครับ
รู้ผมรู้อยู่ผมรู้อยู่
จนถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งครับจนจบทุกคู่ในรายการนะครับมีอยู่แปดคู่นะครับในรายการ คู่นี้เป็นคู่ออเดิร์ฟนะครับจีบเหลี่ยมเตะหน้างานชิงรางวัลอยู่ที่ หกพัน บาท คู่นี้สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างและข้าวหอมมะลิบังสุรินนะครับ เราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสาม ทักทายคุณ ณธรนะครับ เข้าป่าเข้าดงครับตอนนี้ มีมีมีป่านิดๆนะครับตอนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาติดตามในเพจนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับเราจะได้นำตะกร้อดีๆ ที่อยู่ ในกรุงเทพและเขตปริมณฑลที่แอดมินไปไลฟ์สดให้ได้นะครับแอดมินจะตามไปไลฟ์ให้นะครับคิดว่าคู่ไหนน่าติดตามนะครับ อย่างกับวันพุธนะครับไปนู่นนะครับ บางพีใหม่ไปไลฟ์คู่เดียว ไลฟ์เสร็จแต่ก็เลิกเตะกลับนะครับ ระยะทางจากพระรามสองไปบางพีก็ไปกลับประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับ เปิด
ป่าว่านปล่อยก่อน
เอายกป๋าพวงว่าไงปักเอาเรียบร้อย
ว้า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 
ครึ่งทางครึ่งหลัง
มาแล้วครับตอนนี้
สิบสามแต้ม
เจ็ดต่อแปดนะครับเกมสิบสามไม่มีดิวนะครับ ป๋าวาดเซอร์ไป เอาเปิดเอาแล้วดาบต้าแตก มาแล้วครับตอนนี้ เต่าก็คมคมสิบสองลู แปดศูนย์นะครับป๋าวาดไล่มาทันนะครับตอนนี้ ป๋าวาดป๋าพงป๋าเตี้ยไล่มาทันนะครับ
เชื่อนะแต่ก็นำแปดศูนย์ตอนนี้
คุณอดิพงศ์บอกป๋าวาดน่าจะพลิกชนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ก็คมคมสิบสองลูเอาเสือไป เปิด เอายกผู้กองปาดมาป๋าเตี้ยเปิดหัว ป๋าวาดยกเข้าไปป๋าพงปักยอดโอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้ว่าแล้ว ไล่มาจากศูนย์ต่อแปดตอนนี้ขึ้นนำนะครับเก้าแปด
สอง เก้าต่อแปด
เอาเสือไปเอากำพลเปิดเอา เอาแล้วเอาแล้วครับ มาแล้วครับ ทีมรองนะครับจากแต้มไล่มาศูนย์ต่อแปดตอนนี้ขึ้นนำสิบต่อแปดนะครับ
คนละทีฮะดูกันที่สองขึ้นไปสิบสาม สองสิบต่อแปด
เอาเสือไปเปิดหนึ่งเอายกเอาล้นมาเอาเกี่ยวป๋าเตี้ยยกเข้าไปป๋าพงว่าไงปักเขาให้โอ้โห เอาแล้วขึ้นแท่นแล้วครับ มารวดเดียวสิบเอ็ดแต้ม
โอ้โห
โอ้โห
ต่อนะครับ
แต่ก็กลมๆสิบสองรูนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่แน่ไม่นอน
ผลต่อ สิบเอ็ดต่อแปด
สิบเอ็ดต่อแปด เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเอายกล้นเอาโอ้ย
มาคนละทีจริงๆนะฮะคู่นี้สิบสามแต้มนะครับ
แต่ก็เกมสิบสามไม่มีดิวนะครับ
ที่สิบสามแต้มนะครับ
โอ้โห ถือว่าพลิกความคาดหมายนะครับ จากแต้มตามมาศูนย์ต่อแปดนะครับตอนนี้
บางฉลงนะพี่เสือครับ
อยู่ที่เหนือกว่าสิบเอ็ดต่อแปด
วันนี้ ตัวทำมาหรือยังนะพี่เสือธิดา คู่หูเดินสาย นะฮะ ห้ามบอดนานนักตำนานเสือมาเดินสายเสียทุกแข่ง นะฮะ
ทักทายทั้งหกสิบสองท่านนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดตนาคู่สร้างนะครับ ผู้จำหน่ายสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างย่านประชาอุทิศทุ่งคู่นะครับ เอ้า
เอาละฮะ
ป๋าพงก้มหัวไม่เปิดนะครับ
โชว์เดินสาย
เอาแล้วครับ
กว่านะสำหรับคู่นี้ โอ้หลุด นี่ทุกอื่น เกมยกนั้นไม่ได้เป็นรองเลยนะสองได้นิดนึงอยู่ที่จังหวะตัวทำนะ เก้าต่อสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเสือมาป๋าพงเปิด ป๋าวาดยกเข้าไปป๋าพงฟากเขาให้โดนเขา
เดี๋ยว
โอ้โห เกมสิบสามแต่ครั้นี้ได้ศูนย์นาทีแรกฝั่งนู้นได้แปด
ต่อ สิบเอ็ดต่อเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ เอาเสือไปเปิดหนึ่งเอายก ปาดมาโอ้โหมาแล้วโอ้โห
ปาดเข้าล่องเข้าช่องอาหารนิดนึงนะ ต้องอยู่ที่ตัวทำนะใครจะเตะจุดเกี่ยวน้อยกว่ากันเท่านั้นเองนะครับ มาคนละทีนะ พร้อม เก้าต่อสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเสือมาป๋าเตี้ยเปิด เอายกเข้าไปป๋าพงว่าไงปักเขาให้เอาโดนเกี่ยวเอาแล้วดาบตายกเข้ามา ปาดมาโดนเกี่ยวเอาวิ่ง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 โอ้โหไม่ทันนะครับ
เมื่อวานเอาเรื่องเดินสายได้เอาแล้วนะ
เอาแล้วครับความมันบังเกิดครับตอนนี้แต้มไล่มาสิบต่อสิบเอ็ด
น้ำแปดต่อศูนย์พลิกกลับมาโดนนำสิบเอ็ดต่อแปด สิบสามแต้มนะครับสิบสามแต้ม
เอาแล้วครับ
ไม่แน่ฮะใครแพ้ในเกมนี้จะคาใจกันหน้า
ขาใจแน่นอนมีโอกาสแก้แน่นอนครับคู่นี้
สอง สองครับ
สิบต่อสิบเอ็ด เอาเปิดหนึ่งป๋าวาดยกเข้าไปป๋าพงปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห ถือว่าแก้ไขดีนะครับป๋าพงลูกเมื่อกี้
สอง สิบเอ็ดต่อสิบ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่นะไปหิวน้ำปะเป๊ปซี่ เอาปาดมาโอ้โห ป๋าวาด ซื้อเป๊ปซี่
ผู้ในรายการก็ทยอยมาถึงสนามเรื่อยๆแล้วนะครับ ยาวๆฮะตรงนี้ จะส่งครับ
ตลอตลอ
ต่อสิบ
บังออกอีก เอาเปิดเอายกเอาป๋าพงปักเขาให้โดนเกี่ยวเอากำพลยกเข้ามา ปาดมาโดนเกี่ยวเอาแล้วยกเข้าไปใหม่ป๋าพงมงมาเอาปาดมาโดนเกี่ยวเอายังอยู่โอ้โห
เจอแล้วสามแต้ม
เอาแล้วมาแล้วครับตอนนี้ไล่ทันกันแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
ใครเขียนสคริปต์แต้มพวกนี้ฮะ เคมีเท่ากันอีกครั้งหนึ่งสิบเอ็ดเท่าครับ โอ้ สักครู่นะ อนุญาตให้เบรกหนึ่งนะ
ครับทักทายทั้งแปดสิบท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ
ก็ขึ้นเลขห้าทั้งสองทีมแล้วนะ สิบเอ็ดเท่าฮะ
ทักทายป๋าโรดแปดริ้วด้วยนะครับสวัสดีแอดมินว่างั้นนะครับ
ต้นแดง
พี่โรดแปดริ้วสบายดีนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้านะครับ ป๋าเตี้ยพระรามสามป๋าวาดเอกมัยแล้วก็ป๋าพงผู้สร้างอลูมิเนียมนะครับ ดาบตะ บางฉลงกับพี่กำพล แล้วก็ผู้กองชิดนะครับ
ช่วงโค้งสุดท้าย
เป็นผู้กองชิดแลกข้ามกับ ป๋าพงนะครับตอนนี้แต้มเท่ากันสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
อ่า อ่ะระบบทีมพร้อมทั้งสองทีมพร้อมครับแต้มเท่าสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดเอาเซิร์ฟมาป๋าเตี้ยเปิดหนึ่งป๋าวาดยกเข้าไปเอามงไปเรียบร้อย
เปลี่ยนทรง
เอาละครับอยู่ที่ฝั่งป๋าวาดจะได้เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับตอนนี้แต้มเท่ากันอยู่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
สนามก็ ยากต่อการคาดเดาซะแล้วนะพร้อมสิบเอ็ด ต่อสิบเอ็ด
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายกเอาผู้กองปาดมาโอ้โหเอายกเอาแล้ว ปากโอ้โห ถือว่าป๋าเตี้ยเอาตัวรอดยกมาอย่างสวยนะครับ ป๋าพงซันแบ็กไปหาย
เก่งเหลือเกินมาเตี้ยลงสามร้อย ฮอตมาก
เกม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 
เตะทั้งเลย
นักเตะค่าตัวสามร้อยนะครับป๋าเตี้ยพระรามสาม
สิบสองทำให้หนึ่ง
เกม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 
สิบสอง
สองเกมไม่เกม
ไปแล้ว
เอายก เอาจบเกมแล้วครับโอ้โห
แก้เลย
ดาบตาขาวอ่อนเปิดไม่ขึ้น
แก้เลยนะ
โอ้โหจบไปแล้วครับ ป๋าเตี้ยป๋าพงป๋าวาดเอาชนะดาบตา พี่กำพลพี่ชิดไปที่สกอร์สิบสามต่อสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ